ธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีศีล สมบูรณ์แล้วด้วยศีล ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอความไม่เดือดร้อนจงเกิดขึ้นแก่เราเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่ความไม่เดือดร้อนเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มีศีล สมบูรณ์แล้วด้วยศีลนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่มีความเดือดร้อนไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอความปราโมทย์จงเกิดขึ้นแก่เราเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่ความปราโมทย์เกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ไม่มีความเดือดร้อนนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีความปราโมทย์ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอปีติจงเกิดขึ้นแก่เราเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่ปีติเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้มีความปราโมทย์นี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีใจประกอบด้วยปีติ ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอกายของเราจงสงบเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่กายของบุคคลผู้มีใจประกอบด้วยปีติสงบนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีกายสงบแล้ว ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอเราจงเสวยสุขเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลผู้มีกายสงบแล้วเสวยสุขนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีสุขไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอจิตของเราจงตั้งมั่นเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่จิตของบุคคลผู้มีสุขแล้วตั้งมั่นนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีจิตตั้งมั่นไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอเราจงรู้จงเห็นตามเป็นจริงเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลผู้มีจิตตั้งมั่นแล้ว รู้เห็นตามเป็นจริงนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้รู้เห็นตามเป็นจริง ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอเราจงเบื่อหน่ายเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลผู้รู้เห็นตามเป็นจริงแล้ว เบื่อหน่ายนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้เบื่อหน่าย ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอเราจงคลายกำหนัดเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลผู้เบื่อหน่ายแล้ว คลายกำหนัดนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้มีจิตคลายกำหนัดแล้ว ไม่ต้องทำเจตนาว่า ขอเราจงทำให้แจ้ง ซึ่งวิมุตติญาณทัศนะเถิด ภิกขุทั้งหลาย ข้อที่บุคคลคลายกำหนัดแล้ว ทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติญาณทัศนะนี้เป็นธรรมดา ภิกขุทั้งหลายวิราคะมีวิมุตติญาณทัสสนะเป็นผล มีวิมุตติญาณทัสสนะเป็นอานิสงส์ นิพพิทามีวิราคะเป็นผลมีวิราคะเป็นอานิสงส์ยถาภูตญาณทัสสนะมีนิพพิทาเป็นผลมีนิพพิทาเป็นอานิสงส์ สมาธิมียถาภูตญาณทัสสนะเป็นผล มียถาภูตญาณทัสสนะเป็นอานิสงส์ สุขมีสมาธิเป็นผลมีสมาธิเป็นอานิสงส์ ปัสสัทธิมีสุขเป็นผลมีสุขเป็นอานิสงส์ ปีติมีปัสสัทธิเป็นผลมีปัสสัทธิเป็นอานิสงส์ ความปราโมทย์มีปีติเป็นผลมีปีติเป็นอานิสงส์ ความไม่เดือดร้อนมีความปราโมทย์เป็นผล มีความปราโมทย์เป็นอานิสงส์ ศีลที่เป็นกุศลมีความไม่เดือดร้อนเป็นผล มีความไม่เดือดร้อนเป็นอานิสงส์ด้วยประการดังนี้แล ภิกขุทั้งหลายธรรมย่อมไหลไปสู่ธรรม ธรรมย่อมยังธรรมให้บริบูรณ์เพื่อการถึงฝั่งจากที่อันมิใช่ฝั่ง ด้วยอาการอย่างนี้แล